สั้นสี่ร้อยบาท
อ๋อเมื่อกี้เป็นเรืออะไรเป็นเป็น
เงินกีบ
เงินกีบ
ครับผม
เออแกนี่แบบอาจารย์ช้างที่เงินกีบอะ
เอาขอบคุณครับคุณมิลินครับมิลินเขาว่าเป็นเศรษฐินี
ครับ
อยู่ที่สปปลาวหรือว่าสาธารณรัฐ
ออก มาแล้
เอาละเว้ยวัดบางพยอมของฉันอยู่ในร่องน้ำสำคัญก็ไม่ธรรมดาเว้ยพรวิเชียรเคยส่งเรือมาเป็นแชมป์ที่นี่เคยเป็นแชมป์ที่นี่เขาไว้เอาละเว้ยไม่ว่าจะเป็นดีมเคยร้อยเอ็ดก็เคยทำทีมเรือพรวิเชียรเรือวิเชียรพรหลวงพ่อดำพรวิเชียรพรหลวงพ่อดำวัดนี้ก็วัดบางพยอมตำบลหัวรอตำบลหัวรอแต่ก็ถ้าขืนรอถ้าขืนมัวรอพวกแสงอภิยธาสละเว้ย
ว
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้ทำได้หรือแชมป์เก่าของวิเชียรจะทำได้หรือเจอใครไม่เจอว่าเจอเรือนแพเรือนแพบอกมาจากไหนรู้ไหมมาจากไหนรู้ไหมประดูทองทองตีแรงแซงมีมาเรือสี่สิบไปไปแปดสิบลงตาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเอาเลยพายอย่างนี้ใครดีใครอยู่ใครไม่สู้ก็แพ้ไป
ใครไม่สู้ก็แพ้ไปมาดูตัวเรือนแพเรือนแพเมืองฟ้ารุงแววบอกว่าสปปลาวมาเรือจากสปปลาวแต่ทหารเรือพายไว้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนไปรอพี่เกียรก็บอกว่าไม่กลัวตักไม่กลัวสารพีกอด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 ได้แต่ได้หรือไม่ได
แตง้ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้มาดูกันว่าเรือนแพเรือนแพเมืองฟ้าประดูทองประดูทองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงผ่านจะหนีพ้นหรือพ้นจะหนีพ้นหรือพ้นในเมื่อพอวิเชียรพอวิเชียรไล่ขยับจับขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมาพยายามจะกอดคอกอดคอแต่จะตีเข่าได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ดูเลยห้าสิบเป็นไทยเอาเลยเรือจากสปลาวไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเรือเศรษฐีนีแล้วก็หิ้วพรวิเชียรแบบว่าสบายสบายเข้า เส้นชัย โอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย
ไอตัวนี้ลาวทั้งลำลาวทั้งลำ
ไม่ธรรมดาเว้ย โอ้โหไอ้